มวลสารเพื่อทำพิธีในการหุงน้ำมันพรหมนิมิต ซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยเราได้ต้นตำรับในการหุงเคี่ยวนะครับจากทางสายใต้โดยตรงนะครับ ซึ่งเป็นพิธีการกวนหุงน้ำมันว่านแบบโบราณ ในครั้งนี้ถือว่าเป็นการหุงเคี่ยวน้ำมันที่เป็นสายพระพรหมนะครับโดยตรงนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกก็ได้นะครับ เราจะเห็นการเคี่ยวน้ำมันเสือเยอะมาก แต่อันนี้คือการเคี่ยวน้ำมันสายพระพรหมโดยเฉพาะ
เราเองได้ความอนุเคราะห์จากโกจองเนี่ยให้มาทำพิธีในวันนี้นะครับท่านมีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องการหุงน้ำมันเสือน้ำมันว่านนะครับและท่านเองก็อยู่ในพิธีปลุกเสกจตุคามรามเทพปี 2530 หรือรุ่นแรกนั่นเองครับรวมถึงพิธีปลุกเสกปิดตาภาวการ 2532 เช่นเดียวกันนะครับ
มาจากนครศรีธรรมราชเลยมาช่วยที่นี่โดยเฉพาะเลยว่านหลายอย่างแล้วก็นี่ว่านสัพยานี่อายุก็200 กว่าปี อยู่ที่นครศรีธรรมราชเรียกว่ารักษาอะไรก็ได้สัพยาต้นสอง